This is Rajadamnern.
Introducing your referee in charge, Mr. Rapin Soblek. And now, introducing first, fighting over the red corner, 26 years of age. She stands at 168 centimeters tall and weighs in at 114.2 pounds. She holds a record of 46 wins and 14 losses, representing Estonia. Let's hear it for the Snow Leopard, Marie Ruumet. And her opponent fighting over the blue corner, 19 years of age. She stands at 158 centimeters tall and weighs in at 115 pounds. She holds a record of 30 wins, 20 losses, and 10 draws, representing Ubon Ratchathani, Thailand. Let's hear it for One Fight!
นะครับมาติดตามรับชมกันครับ คู่แรกยกแรกครับ มวยหญิงหนึ่งเดียวของเราในวันนี้ครับ พิกัดชก115 ปอนด์ครับ พยายามต่อยครับทางด้านมารีลูเมตก็เปิดเกมก่อนเลยครับ ขยับถีบไว้ก่อน ว่านไฟดักเตะเจอแข้งซ้ายของมาลีเข้าไปครับ แข้งขวาครับคนละทีครับ ขยับขวามาของว่านไฟซ้ายขึ้นไปว่านไฟ
มีแข้งที่ใช้ได้เลยนะครับว่านไฟ โอ้แต่ว่ามาลีเนี่ยแหมรูปร่างเนี่ยได้ลอยเหลือเกินครับ นี่คือน้ำหนักเก่งแล้วนะครับในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทครับ115โอ้โหนี่ครับพยายามจะโจมตีที่ขาก่อนครับมีเตะลำตัวไปครับมาลี ครับว่านไฟคืนด้วยแข้ง แหมมีเหมือนกันนะครับแข้งขวาของว่านไฟนี่ถือว่าหนักใช้ได้
เตะขวาหลุดไปครับ ซ้ายมาขยับถีบซ้าย ถีบมาหมัดขวาของว่านไฟขึ้นไปครับเต็มหน้า เตะขวานี่หลุดเหมือนกันครับว่านไฟ มาลีเตะซ้ายแต่โดนหมัดขวาบวกคืนมาครับ แข้งขวาอีกทีครับว่านไฟ ต่อยครับแล้วก็มี แข้งมาบวกศอกครับวนออกมา
ไม่ง่ายสำหรับมาลีแล้วนะครับ ว่านไฟนี่มีนอกจากแข้งแล้วมีหมัดด้วยครับ เดินเข้ามาใหม่ครับมาลีลูเมต แข้งซ้ายหลุดไปครับนี่ครับแม่หลอกเตะซ้ายเข้าลำตัวครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับว่านไฟถึงตรงนี้ ถือว่าตั้งเกมสู้กับมาลีได้ดีเลยครับอ่ะแข้งนี้นี่เป็นของมารีลูเมตครับ แม่มวยหญิงนี่เวลาผ่านไปเร็วนะครับจะหมดยกแล้ว
ครบ2นาทีพัก2นาทีครับ เกี่ยวแล้วก็เตะซ้ายครับว่านไฟ ขยับหมัดซ้ายเตะขวาหลุดไป มาลีถีบซ้ายไปก่อน ขยับเดินครับ เดินมาเตะซ้ายมาแต่ติดแข้งครับแล้วก็หมดยกแรก
โอ้ยกแรกนี่ถือว่าเกมคู่ขี้เลยนะครับ มีจังหวะออกแข้งสวยๆด้วยกันทั้งคู่ ที่เหลือนี่ก็เป็นหน้าที่ของกรรมการทั้ง3ท่านแหละครับว่าจะมองอย่างไรนะครับ สำหรับในยกแรก พยายามจะเปิดเกมบู๊นะครับมารีลูเมตแต่ว่าก็ วานไฟนี่ยังโต้ได้สวย
ดูครับภาพช้าครับ จังหวะ หมัดเตะขวามาบวกคืนครับ ขยับถีบหลุดแต่หมัดขวาครับเต็มๆขวาไปครับมาลี หมัดขวานี่เต็มหน้าครับจากว่านไฟ กลับมาติดตามกันต่อครับ RWS ครับราชดำเนิน World Series ครับ ยกแรกผ่านครับเดี๋ยวมาดูครับยกที่2ครับ มาถึงแข้งขวาก่อนทีบก่อน คะแนนออกมาเนี่ยไม่เอกฉันท์ครับเป็นทางด้านว่านไฟครับ ชนะไป2เสียงแล้วก็มีมารีชนะ1เสียงครับ2-1เสียงครับยกแรก
ก็ถือว่าทำได้ดีเกินคาดนะครับว่านไฟ จังหวะเวลาโต้เนี่ยคือออกได้เน้นครับ ยกนี้นี่เป็นงานหนักของมาลีครับที่จำเป็นที่จะต้องนี่ครับเอาแต้มคืนนะครับแต่ว่าว่านไฟเนี่ยยังเร็วครับ ขยับฉากออกอ่ะมาลีจับวงในโอ้เจอความเก่าครับแล้วดูครับโอ้โหมีความแข็งแรงด้วยนะครับวงใน เอาครับมาลีต้องลืมแต้มแรกไปก่อนครับแต้มในยกแรกครับ ยกนี้นี่ก็ต้องเดินโอ้โหเดี๋ยวดูครับโอ้จังหวะว่านไฟโต้ด้วยศอกครับแล้วหมุนออกจากมุมอับถือว่าสวยงามเลยนะครับ
โอ้นี่ครับไม่เป็นเป้านิ่งด้วยครับ ขยับเดินเตะซ้ายมาครับตีเข่าครับเริ่มใช้ยุทธวิธีถึงตัวครับของมาลี มาลีตีครับพยายามตีครับ ขวางไว้ครับขวางแล้วตีครับเอาครับเน้นวงใน ถอยมาเหมือนกันครับว่านไฟเจอแข้งซ้ายของมาลีเตะขวาขึ้นไป
นี่แหละครับมาลีก็ยังมีในเรื่องของวงในที่แข็งแกร่งนะครับ โอ้พยายามจะไล่เข้าไปครับแต่ว่าถ้าว่านไฟเนี่ยหนีไม่พ้นหรือว่า หนีไม่ออกนี่มีโอกาสจะอิ่มเข่าเหมือนกันนะครับนี่ครับมาลีตอนนี้ เดินเครื่องเต็มกำลังแล้วครับแข้งซ้ายนำล่องไปก่อนขวาครับแม่แลกแข้งกันนี่ครับออกจากมุมอับไม่ได้นะครับตอนนี้ว่านไฟ
บวกหมัดขวาก็บนออกมา มาลีเดินเร็วขึ้นพยายามตีมีทุบหมัดซ้ายไปทีนึง ตีก็วงในเตะขวาไปครับ ขยับเดินเร็วดูครับพยายามตั้งแขนวงในตั้งกำแพงไว้ครับของว่านไฟ กรรมการแยกออกมาก่อนครับวงในนี่มาลีทำได้ดีครับยกนี้ออกมาเร่งฟันศอก เดินต่อเดินเร็วเลยครับ ขยับฟันศอกคืนครับของว่านไฟแล้วก็หมดยก
โอ้โหนี่ครับยกนี้นี่ คนโต้ก็ยังโต้ได้เจ็บนะครับส่วนคนเดินก็เริ่มจะทำได้ดีครับ เป็นอีกหนึ่งยกที่มา ดีคนละแบบเลยนะครับ มาลีเนี่ยเร่งเครื่องเต็มที่ครับในยกที่2เพราะว่ายกแรกในแต้มตามครับ2-1 เสียง
ดูครับเตะขวาหมัดขวา ขยับถีบซ้ายครับ เจอศอกปักไปแต่ยังติดแขนครับจะศอกคืนก็หลุดไปนิดหนึ่ง ขยับถีบแล้วก็มีหมัด นี่ครับพยายามเคลียร์ขาล่างครับ มาลี ขยับมาปักศอก super slow ครับเตะขวามา หมัดขวาครับของว่านไฟ กดลงมาตีครับ เกือบถึงหน้าเหมือนกันครับ จังหวะปักสวนนี่เฉียวไปนิดเดียว กลับมาตั้งวันต่อครับ RWS Rajadamnern World Series ครับ ในคู่แรกเราครับ2ยกผ่านครับ ยกที่3ครับออกมาไล่ต่อยครับเหมือนเดิมครับมารีลูเมตคะแนนออกมายกที่ผ่านมานี่10-9ทั้ง3เสียงครับ ตอนนี้นี่เท่ากับชนะ2แต้ม1เสียงแล้วก็เสมอกัน2เสียงด้วยกันครับ ยกนี้ใครทำได้ดีกว่าชนะไปเลยเพราะว่าเสียงส่วนใหญ่นี่เสมอกันอยู่ครับแข้งไปแข้งคืนเตะขวามา
ยกที่แล้วนี่ดูจำนวนอาวุธที่เข้าเป้าชัดเจนครับมาลี20ว่านไฟ10นะครับ สถิติอย่างไม่เป็นทางการจากไฟกิ๊กนะครับที่เก็บมาเพื่อประกอบการรับชมครับเอาละครับ วงในยังเสียบได้สวยครับมาลีโอ้โหแล้วจุกเลยครับ โอ้ว่านไฟแม่โดนถล่มเข่าครับ โอ้ชุดนี้นี่ไปเลยครับจบในยกที่3นะครับโอ้โห ถือว่าต้นๆเนี่ยทำมาดีมากครับแต่ว่ามาลีเนี่ยเร่งมาตั้งแต่ยก2นะครับแล้วยกสุดท้ายครับโอ้โห จังหวะเสียบเข่าครับปิดเกมไปได้อย่างสวยงามครับมารีรูเมต นี่ครับเสือดาวหิมะจากเอสโตเนียนะครับก็ยังคงเก็บชัยชนะได้ครับไฟนี้ โอ้ส่วนว่านไฟเนี่ยแหมต้องบอกว่าดีมาประมาณยกครึ่งนะครับ ก่อนจะมาเจอชุดใหญ่ๆครับตรงนี้ โอ้โหแหมวันนี้นี่ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับ ยิ่งต่อยยิ่งแรงครับทางด้านมารีรูเมต นี่ครับ คุมธงเอสโตเนียนะครับบ้านเกิด ก็มีเสียวในยกแรกนะครับที่พ่ายแพ้ไป2-1 เสียงครับแต่ว่า ก็เร่งกลับมาจนได้ครับ
ดูครับช็อตน็อกเนี่ยตีครับเริ่มหยุดแล้วโอ้แล้วนี่ครับจังหวะจะไป ต่อยเข่าครับ แต่เจอเข่าซ้ายเนี่ยแทงสวนมาครับนี่ครับ จะงัดศอกเลยครับเจอศอกสวนมาครับจึกเลยครับจริงๆเริ่มจุกแล้วนะครับแล้วไปโดนช็อตนี้ทีครับ ทิ้งตัวเลยครับ ดูอีกทีครับ super slow ครับ พยายามจะเฮือกฟันศอกครับเจอแทงสวนเข้าไปครับ ไม่ไหวครับ
เดี๋ยวมาดูการชูมือเป็นทางการกันนะครับ1 นาที 44 วิของยกสุดท้ายนะครับเกมจบลงทุนนี้ ได้ผู้ชนะ ไปที่มุมแดงครับจากเอสโตเนีย มารีลูเมตนะครับ เก็บชัยชนะได้อย่างสวยงามครับด้วยการเอาชนะน็อก ในยกสุดท้ายครับต่อว่านไฟมอราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง